ครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ขออนุญาตมารีวิวนะครับผมโต๊ะกลมไม้พยุงนะครับ ได้โต๊ะกลมมาหนึ่งชุดนะครับ ผมไม้พยุง กว้างเมตรห้าสิบนะครับ เก้าอี้แปดตัวโอ้โห ชุดนี้นะครับผมอลังการใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากเป็นพยุงสีออกแดงๆนะครับผมนี่ครับโอ้โหดูดูสีนะครับ ดูสีนะครับเขาจะมีสีแดงสีเขียวนะครับ โอ้โหสีสวยมากนะครับ สีสวยสีสดมากนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ ชุดนี้กว้างหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ พร้อมด้วยเก้าอี้แปดตัวสนนราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวให้ให้ดูมุมสูงนะครับผม ชุดนี้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันบาท นี่ครับเดี๋ยวพาดูมุมสูงนะครับ โอ้สวยมากนะครับ นี่ครับ สวยมากๆเลย โอ้แปดที่นั่งนะครับแปดที่นั่งตรงกลางหมุนได้นะครับผ่าศูนย์กลางหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับเก้าอี้แปดตัวนะครับเก้าอี้ไม้สองแผ่นนะครับเก้าอี้ไม้พยุงไม้สองแผ่นนะครับพื้นนั่งเป็นไม้สองแผ่นแผ่นหลังเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ อ่าสวยมากนะครับตัวนี้สวยมากชุดนี้สวยมากนะครับ นี่ครับ อันนี้ดูเก้าอี้นะครับ โอ้โห นี่ครับดูสีนะครับ สีก็จะติดเขียวๆนะครับเขียวๆดูง่ายนะครับดูง่ายแต่หน้าโต๊ะนี่สวยมากนะครับ หน้าโต๊ะนี่สวยมาก ขานี่ก็ ลายพ้อยเลยนะครับขาลายพ้อยเลยนะครับ ขาดำขาสวยนะครับสวยทั้งตัวเลยนะครับชุดนี้สวยทั้งตัวเลยทำสีด้านกึ่งเงาไว้ให้นี่สีนี่เอ่อ ดูดุเข้มนะครับสีดูดุเข้มนะครับสีดูดุเข้มสีด้านเนียนๆเลยนะครับลื่นๆเลยนะครับจับแล้วลื่นๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ นี่ครับดูลายตรงนี้นะครับ โอ้โหดูดูลายไม้นะครับ นี่ครับดูลายไม้ตรงนี้นะครับ มันมันมีหลายสีนะครับมันมีหลายสีจริงๆก็มีหลายสีนะครับ สวยมากนะครับสวยมากโอ้โหมัน ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากนะครับสำหรับชุดนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับใครที่สนอกสนใจนะครับ นี่ครับใหญ่อลังการเลยนะครับผมใหญ่อลังการเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับตื่นเต้นกับสินค้าสวยๆทุกชุดที่รีวิวนะครับผมสวยมากชุดนี้